ถอดรหัสสัญญาณมรณะจากฝูงปลาเกยตื้น สู่แผ่นดินไหวฟิลิปปินส์ ในม่านหมอกแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มนุษย์ภาคภูมิใจ ธรรมชาติยังคงมีวิธีส่งเสียงกระซิบเตือนภัยในแบบของตัวเอง เสียงกระซิบที่แผ่วเบา แต่ก้องกังวานอยู่ในสัญชาตญาณของเหล่าสรรพสัตว์ และเมื่อไม่นานมานี้ โลกทั้งใบก็ได้เป็นประจักษ์พยานต่อเสียงกรีดร้องจากใต้สมุทรอีกครั้ง เมื่อฝูงปลาซาดีนนับล้านชีวิต พร้อมใจกันสละชีพขึ้นมาเกยตื้น บนชายหาดของฟิลิปปินส์ เพียงไม่นานก่อนที่แผ่นดินจะพิโรธและปลดปล่อยพลังงานมหาศาล ในรูปของแผ่นดินไหวขนาด 6.9 แมกนิจูด เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ประหลาด แต่คือบทเรียนที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งตอกย้ำถึงความเชื่อมโยงอันลึกลับ ระหว่างสัญชาตญาณของสัตว์ และมหันตภัยที่กำลังจะมาถึง พรมสีเงินแห่งความตาย ภาพสะท้อนสองมุมมอง ไม่กี่วันก่อนที่แผ่นดินจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ชายหาดหลายแห่งในภาคกลางของฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะที่จังหวัดสรังกานี และเกาะเซบู ได้แปรเปลี่ยนสภาพเป็นพรมสีเงิน ที่ทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตา ภาพของฝูงปลาซาดินนับล้านชีวิต ที่แหวกว่ายเข้าสู่เขตน้ำตื้น และกระโจนขึ้นมาบนหาดทรายอย่างบ้าคลั่ง ได้สร้างความแตกตื่น และกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก ปรากฏการณ์นี้ได้แบ่งผู้คนที่พบเห็นออกเป็นสองกลุ่มความคิด ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มุมมองแห่งของขวัญจากพระเจ้าสำหรับชาวบ้านที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพในแต่ละวัน ภาพของปลาสดๆจำนวนมหาศาลที่ทะเลซัดขึ้นมาให้ถึงที่ คือปาฏิหาริย์ที่สวรรค์ประทานให้ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มปรากฏขึ้นท่ามกลางความโกลาหล พวกเขานำถัง กะละมัง และทุกอย่างที่พอจะใส่ได้ มาโกยตักโชคลาภที่ลอยมาตรงหน้า กลับไปเป็นอาหาร โดยไม่เคยคาดคิดเลยว่า นี่คือมื้ออาหารที่แลกมาด้วยเสียงเตือนแห่งความตาย มุมมองแห่งลางร้ายจากยมโลก ในทางตรงกันข้าม สายตาของผู้เฒ่าผู้แก่ และชาวประมงผู้มีประสบการณ์ กลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พวกเขามองภาพเดียวกัน แต่เห็นต่างออกไป พวกเขาเห็นการหนีตายอย่างสิ้นหวังของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล พวกเขารู้โดยสัญชาตญาณว่า การที่ปลาซึ่งเกิดและเติบโตในน้ำลึก ยอมสละชีพขึ้นมาบนบก ที่ไม่ใช่บ้านของมันนั้น ย่อมหมายความว่า สิ่งใดที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตายกำลังเกิดขึ้นใต้ผืนน้ำ มันคือลางร้ายที่กำลังเตือนถึงมหันตภัยที่กำลังจะคืบคลานขึ้นมาสู่ผืนดิน เมื่อคำพยากรณ์เป็นจริง เสียงร่ำหอยที่กลบเสียงคลื่น ความกลัวของคนกลุ่มหลังได้กลายเป็นความจริงอันโหดร้ายในช่วงค่ำของวันที่ 30 กันยายน 2568 แผ่นดินใต้เกาะเซบูได้ปลดปล่อยพลังงานทำลายล้าง เกิดเป็นแผ่นดินไหวขนาด 6.9 แมกนิจูด แรงสั่นสะเทือนได้ฉีกกระชากทุกสิ่งให้พังพินาศลงในพริบตา เสียงหัวเราะที่ชายหาดถูกแทนที่ด้วยเสียงกรีดร้อง และเสียงร่ำไห้ที่ดังระงมไปทั่ว อาคารบ้านเรือนที่เคยแข็งแรง พังถล่มลงมาทับร่างผู้คน โบสถ์เก่าแก่ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจ แหลกสลายเป็นเพียงกองอิฐ ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเกินกว่า 70 ราย และบาดเจ็บอีกนับไม่ถ้วน เหตุการณ์นี้ได้จุดประกายคำถามที่มนุษย์เฝ้าถามมานานนับพันปีขึ้นมาอีกครั้ง สัตว์รับรู้ภัยพิบัติล่วงหน้าได้จริงหรือ และคำตอบที่ได้จากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็ยิ่งสนับสนุนความเชื่อโบราณนี้ให้มีน้ำหนักมากขึ้น ถอดรหัสเซนส์ที่ 6 กลไกเตือนภัยแห่งธรรมชาติ ความสามารถในการรับรู้ภัยล่วงหน้าของสัตว์ ไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลจากประสาทสัมผัสที่ถูกวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานเพื่อความอยู่รอด ซึ่งมีความละเอียดอ่อนเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ ผู้ได้ยินเสียงกระซิบจากใต้พิภพ ก่อนแผ่นดินไหวจะเกิด จะมีคลื่นปฐมภูมิหรือ P-waves ที่เป็นแรงสั่นสะเทือนเบาๆ เคลื่อนที่เร็วกว่า มาถึงก่อน แม้มนุษย์จะไม่รู้สึก แต่สัตว์หลายชนิด เช่น ช้าง สุนัข หรือวัว สามารถรับรู้คลื่นนี้ได้ ทำให้พวกมันตื่นตระหนกและพยายามหนี โซนาชีวภาพแห่งท้องทะเล ปลาทุกชนิดมีอวัยวะพิเศษที่เรียกว่า เส้นข้างลำตัวหรือ lateral line ทำหน้าที่เหมือนเรดาร์ชีวภาพ ที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของแรงดันและแรงสั่นสะเทือนในน้ำอย่างยิ่งยวด เมื่อแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลเกิดการเคลื่อนตัวแม้เพียงเล็กน้อย เส้นข้างลำตัวจะรับรู้ได้ทันที และส่งสัญญาณหนีไปยังสมองของพวกมัน สัมผัสที่มองไม่เห็น ก่อนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ สนามแม่เหล็กโลกในบริเวณนั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจมีการปล่อยก๊าซบางชนิด เช่นเรดอน ออกมาจากรอยแยกใต้ดิน สัตว์อย่างนกที่ใช้สนามแม่เหล็กในการนำทาง หรือสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยในดินอย่างงู จะรับรู้ถึงความผิดปกติเหล่านี้ และพยายามหนีออกจากพื้นที่อันตราย บทเรียนจากทั่วโลก เมื่อสรรพสัตว์ส่งเสียงเตือน ปรากฏการณ์ที่ฟิลิปปินส์ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ สึนามิ 2547 ก่อนคลื่นยักษ์จะถล่ม ช้างในไทยและศรีลังกาต่างพากันส่งเสียงร้องและวิ่งหนีขึ้นที่สูง ขณะที่ฝูงนกฟลามิงโกที่ปกติจะหากินในที่ลุ่ม กลับบินหนีไปยังพื้นที่ป่าบนยอดเขา
ญี่ปุ่นกับปลาแห่งวันสิ้นโลก ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีความเชื่อที่ฝังรากลึกเกี่ยวกับปลาออร์ฟิช ปลาทะเลน้ำลึกที่มีรูปร่างคล้ายพญานาค พวกเขาเชื่อว่าปลาชนิดนี้คือผู้ส่งสารจากวังมังกรใต้ท้องทะเล การปรากฏตัวของมันบนผิวน้ำหรือการขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาด ถือเป็นลางบอกเหตุร้ายแรง โดยเฉพาะแผ่นดินไหวและสึนามิ ซึ่งความเชื่อนี้เคยเกิดขึ้นจริงก่อนเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ฟุกุชิมะในปี 2011 ทำให้ชาวประมงและคนท้องถิ่นต่างหวาดกลัวทุกครั้งที่พบเห็นปลาชนิดนี้ อิตาลีกับเซ็นเซอร์มีชีวิต สิ่งที่เคยเป็นแค่ความเชื่อได้รับการพิสูจน์เชิงวิทยาศาสตร์มากขึ้น เมื่อนักวิจัยในอิตาลีได้ทำการทดลองติดตั้งเซ็นเซอร์ติดตามการเคลื่อนไหวบนตัวสัตว์ในฟาร์ม เช่น วัว แกะ และสุนัขในพื้นที่เสี่ยงแผ่นดินไหว ผลการวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Ecology พบว่า สัตว์เหล่านี้มีการเคลื่อนไหวผิดปกติอย่างมีนัยสำคัญ ล่วงหน้าถึง 20 ชั่วโมง ก่อนเกิดแผ่นดินไหวจริง ยิ่งพวกมันอยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงพฤติกรรมผิดปกติเร็วขึ้นเท่านั้น จีนกับการอพยพครั้งประวัติศาสตร์ หนึ่งในกรณีศึกษาที่โด่งดังที่สุด คือเหตุการณ์ก่อนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เมืองไห่เฉิงประเทศจีนในปี 1975 ทางการได้สังเกตเห็นพฤติกรรมประหลาดของสัตว์นานาชนิดเป็นเวลาหลายเดือน เช่น งูที่หนีออกจากโพรงในฤดูหนาวจนแข็งตายบนพื้นถนน ไก่ที่ไม่ยอมเข้าเล้า และสุนัขที่เห่าหอนไม่หยุด ด้วยข้อมูลเหล่านี้ทำให้ทางการตัดสินใจสั่งอพยพผู้คนนับล้านออกจากเมืองเพียง1วันก่อนเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นี้ช่วยรักษาชีวิตผู้คนไว้ได้กว่า 150,000 คน
เหตุการณ์เหล่านี้เป็นบทเรียนที่ธรรมชาติพยายามย้ำเตือนเราว่า ในขณะที่เรากำลังก้มหน้าก้มตาพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อเอาชนะธรรมชาติ เราอาจหลงลืมที่จะฟังเสียงเตือนจากธรรมชาติ ที่ส่งผ่านเพื่อนร่วมโลกของเราไปอย่างน่าเสียดาย สัญญาณจากปลาซาดีนที่ฟิลิปปินส์จึงไม่ใช่แค่ลางร้าย แต่เป็นเสียงเรียกร้องให้มนุษย์หันกลับมาเคารพ แล้วเรียนรู้จากภูมิปัญญาแห่งธรรมชาติ ก่อนที่เสียงเตือนครั้งต่อไป จะมาในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม